อย วันนี้พามากินอะไรอีก
วันนี้มาคลองด่าน
เหรอ
พามากิน
ป้า
เจ๊เล็ก
ป้าเล็ก ติ๊กตอกคือ
เจ๊เล็กหรือป้าเล็กนะ
ป้าเล็กติ๊กตอก
ป้าเล็กติ๊กต็อก มาลองดูว่าอาหารตามสั่งเขาเขาบอกว่าเด็ดอยู่ที่คลองด่าน ต้องมาลอง เนี่ย เจอแล้ว ป้าเล็ก ติ๊กต็อก โอจริง เอสิบสองมันมาทำอะไรวะ มาแล้วครับ อาหารตามสั่ง
สั่งอะไรมา
อันนี้เปลี่ยนมาเป็นอาหารตามสั่งนะครับ ป้าเล็ก ติ๊กต็อก อยู่แถวคลองด่าน ดูอาหารเขาเนี่ย นี่ขนาด
อื้อหือ
ธรรมดานะเนี่ย ธรรมดานะเนี่ย ดูจะดูจะดูจะ
หมึกโตมากเลยอะบอย
ดูวัตถุดิบเขาให้มาเยอะมาก
ทำไม ทำไมหมึก
นี่สั่งแบบเผ็ดๆนะ
ทำไมหมึกตัวใหญ่จัง
หมึกใหญ่จริงดู จะจะเลยหมึก อันนี้สั่งกะเพราหมูกรอบกับกะเพราปลาหมึกมาลอง นี่สั่งแบบเผ็ดๆมานะ ขอลองเลยดีกว่า ดูหมูเลย หมูนี่จะจริง ขอลองชิมแบบ เพียวๆเลย อืม รสชาติ รสชาติดีเลย ต้องมาลองนะ ถ้าผ่านมาทางนี้ แถวคลองด่าน
อ่ะลองปลาหมึกดิ
เดี๋ยวลองของ เดี๋ยวลองปลาหมึกบ้าง ดูปลาหมึก ให้มาแบบจุๆเลย จุๆเลย ดู จุๆ ขอ ขอแบบ ชิ้นนี้นะ เต็มๆเลยนะ อืม อืม
น้ำเปล่าไหมเอาน้ำเปล่าคนมา
เป็นไง
ปลาหมึกเด้งมากเลย แน่น
ไม่ได้ไม่ได้ตัวอย่างใหญ่
กินจ๋าๆเลยอะ ต้องมาลองกันเลยแหละ เดี๋ยวบอกเลยว่าเด็ดจริง เดี๋ยว ขาดไม่ได้เลยตรงนี้ เนี่ย พริกน้ำปลา แล้วก็แบบ พริกจ๋าๆเลยนะ ดูหมูชิ้นใหญ่ๆไม่มีเล็ก ชิ้นใหญ่ๆไม่มีเล็ก ให้มันแน่นมากเครื่อง แน่นๆ อืม บอกเลยว่าเด็ดจริง ผ่านมาแถวคลองด่านมาลองเลยนะ ป้าเล็ก ติ๊กต็อก อาหารตามสั่ง บอกเลยว่าเด็ดจริง เดี๋ยวคลิปหน้า ต้องไปหาที่ลองที่อื่นต่อ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน